บนถนนอินเตอร์สเตทระหว่างรัฐโคโลราโดและรัฐยูทาห์ ไม่รอดแล้วละตกหนักขนาดนี้ ปิดหลังคาเลย เกือบไม่ทันซะละ ไม่งั้นได้เปียกกันทั้งแถว ลุงจุนโฮที่นั่งเบาะหลังมองดูเจ้าหน้าที่ VG ล็อกสลักผ้าใบเข้ากับตัวล็อกหลังคาให้สนิท ใครสั่งให้ลุงลองของอีกล่ะ ยังไม่เข็ดอีกเหรอ ปีที่แล้วผมกับโรเจอร์เจอฝนอย่างเปียกเลย ตอนนั้นไฮเปอร์คาร์เนี่ยเขาเรียกไง มันแบบเพราะทดสอบขับรถเปิดประทุนของคุณลุงโดยไม่ปิดหลังคาตลอดทาง โอ้ยตายจริง เจ้าหน้าที่ VG พูดก่อนที่จะส่ายหัว จากนั้นรถ Saab 900 Convertible จะขับลุยฝนออกไป ไม่มานั่งเบาะหน้าล่ะคะ แมรี่ถามลุงจุนโฮที่นั่งเบาะหลัง ไม่หรอก อยู่ใกล้ๆคนที่ฉันรักน่าจะดีกว่านะ ลุงจุนโฮพูด แบบแหวะเหม็นความรัก เจ้าหน้าที่ VG ทำท่าแบบจะอ้วก เป็นอะไรล่ะคะคุณ แมรี่ถามพี่วี ก็เลี่ยนอะดี คนที่นั่งเบาะหลังทำเอาเลี่ยนเลย เกินไปเกินไป มันโอเวอร์ไปแล้ว ลุงจุนโฮพูดออกมา ช่วงนี้โรเจอร์เขาเป็นอะไรไป หมู่นี้ไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาเลย นี่ แกไม่รู้หรือยังไง ช่วงนี้โรเจอร์กับคุณเซโอหรือคุณนายโรเจอร์เนี่ย แล้วก็ท่านนอร์แมนน่ะ เป็นพี่เลี้ยงของเด็กเพื่อนๆของเพื่อนๆลูกอะดี ลุงจุนโฮบอก ถึงว่าสิ มีเสียงพวกเด็กๆเจี๊ยวจ้าวกันไม่หยุดเลย ว่าแต่ใครเป็นคนคิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาล่ะ เจ้าหน้าที่ VG ถาม เพื่อนๆลูกของโรเจอร์อะดี ทั้งวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์จะมาพักที่บ้านกันอะดี และคนในครอบครัวต้องพาเด็กๆไปเที่ยวด้วย แฟนลุงจุนโฮบอก ตายแน่ๆ มือปราบผู้ร้ายไม่พอ ต้องมาจับปูใส่กระด้งอีกหรือ เจ้าหน้าที่ VG พูดออกมา อีกด้านหนึ่ง ฮัชชิว เหมือนมีใครนินทาเราเลยนะเนี่ย เจ้าหน้าที่โรเจอร์จามออกมาลั่นรถเล่นเอาเด็กๆตกใจ ต้องมีใครนินทาเราแน่ๆเลย ให้ตายสิพระผ่า มีที่ไหนเล่า เปิดแอร์ซะขนาดนี้หวัดก็มาดิ ท่านนอร์แมนพูด ก่อนที่จะ ละมือจากพวงมาลัยรถ มาเบา ระดับความเย็นของแอร์รถนะครับผม สนุกมากเลยนะคะเนี่ย เด็กๆที่นั่งด้านหลังบอกกับท่านนอร์แมน มันหายากมากเลยนะ เด็กๆที่ President หรือประธานาธิบดีสหรัฐต้องมาเป็น พี่เลี้ยงเด็กให้ ก่อนที่ท่านนอร์แมนตอบ และก่อนที่ทุกคนจะขับออกมาในรถ แบบหัวเราะกันในรถนะ มินิแวนที่ชื่อ Chrysler Town and Country วิ่งบน มุ่งสู่ไฮเวย์เพื่อกลับ มายังที่บ้าน เสนอตอนนะครับผม คู่เดือดป่วนวินาศ เดี๋ยวได้ก่อน มันใช่ซะเมื่อไหร่กันเล่า ชื่อเรื่องมันมีตอนที่มีชื่อว่า พี่เลี้ยงจำเป็นป่วนวินาศต่างหากเล่า สตอรี่โดย VG Channel ดำเนินรายการโดยกระผม PNR 1996 Racing นะครับ ณ ฟาร์มแห่งหนึ่ง ของคุณ เซโฮหรือคุณนายโรเจอร์ ที่เป็นภรรยาของชาวอินเดียนแดงของเจ้าหน้าที่โรเจอร์ นะครับผม ผมไม่ว่างนะผม เดี๋ยวคุณช่วยไปส่งลูกให้ผมหน่อยนะครับ พี่ชาย ถามว่าทำไมเหรอ เวลานี้กำแพงในฟาร์มเลยในฟาร์มในหมู่บ้านแห่งนี้ ยังว่างอีกตั้งกละตั้งเยอะเลยที่ผมจะต้องไปวาดขีดเขียนให้ทั่วเมืองเลย เอาเป็นว่าฝากหน่อยก็แล้วกันนะ เจ้าหน้าที่โรเจอร์บอกพี่วี ก็ได้ก็ได้ พอดีว่าจะไปสำนักงานนายอำเภอ ไปเอาเอกสารอนุมัติที่ไม่ได้เซ็น ไปทั้งหมดเป็น10เล่มเลยนะ โอเค ณ โรงเรียนประถมศึกษาแห่งหนึ่งในเมือง Orange County ขอบคุณมากนะคะที่มาส่งค่ะคุณ RVG ลูกของเจ้าหน้าที่โรเจอร์บอกกับเขา ตั้งใจเรียนนะ เดี๋ยวเย็นๆจะมารับ ไม่ต้องหรอกค่ะ หนูจะไปบ้านมอลลี่ เดี๋ยวให้พ่อเขามาส่ง เด็กหญิงลงไปจากรถเพื่อไปหาเพื่อนๆของเขาที่รอ และทุกคนก็โบกมือทักกระทายพี่เขาด้วย พี่บียิ้มออกมา แล้วตั้งแต่เป็นคู่หูเขาเป็นเหมือนกับ อะไรเป็นคุณพ่อ นะ เป็นมนุษย์พ่อ เขาก็เริ่มทำตัวให้อบอุ่นไม่บ้าระห่ำเหมือนเคย แต่ถ้ามีปฏิบัติการมี mission เมื่อไหร่ก็ยังไม่ทิ้งลายลูกบ้าไว้อยู่ หมายถึงว่าไม่ทิ้งลายของความบู๊นะ ไว้แต่งงานกับแมรี่จะขอมีลูกสัก1 2 3 4 5 6 7 คนเลย เจ้าหน้าที่ VG พูดก่อนที่จะขับรถคันเก่งที่มีนามว่าMercedes-Benz 560 SELW 126 ออกไป ซึ่งเป็นรถที่ผมเคยรีวิวไปเมื่อคราวที่แล้วนู้นน่ะ บนภูเขาในฟาร์มของคุณเซโอ ทำได้ดีมากเลย ผมจะชวนคลอแบบเล่นคลอไปด้วย พี่วีก็ได้มองดูแฟนสาวชาวอามิชที่ยังแต่งตัวแบบ แนวสไตล์ย้อนยุค กำลังรัวกลองสแนร์ทำตามแบบทำนองที่พี่เขาบอก ก่อนที่พี่วีเขาจะรัวกลองใหญ่ตามจังหวะที่หญิงสาวเล่นจนจบ ใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวพาเข้าวงเห็นว่าคุณเซโอกับคุณแม็กกี้ก็เล่นเป็นนะ แต่ถ้าว่าทั้งคู่ชอบเป่าขลุ่ยมากกว่า พี่วีบอกกับแฟนสาว เดี๋ยว ต่ออีกสักเพลงแล้วค่อยไปทานข้าวกันนะ พี่วีพูดก่อนที่จะเอา ก่อนที่จะยกไม้กลองขึ้นมาพร้อมที่จะตี เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าข้างล่าง แมรี่ชี้ ให้เขาดูที่ด้านล่างเหมือนมีความวุ่นวายเกิดขึ้น ก่อนที่คนในฟาร์มจะขี่ม้าขึ้นมาหาทั้งสอง เกิดอะไรขึ้นเหรอเฟรดดี้ เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับพี่ ต้องลงไปดูเลยนะครับ พอดีว่าเขาให้ผมมาตามใหญ่แค่ไหนล่ะ ณ ท่าอากาศยานนานาชาติซอลเลกซิตี้ ลุงจุนโฮได้รับสายโทรศัพท์เป็นสายด่วนโทรมาจากประเทศเกาหลีนะครับผม สายนั้นบอกว่าเป็นคุณป้าของเขาตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลอาการหนักมาก คาดว่าไม่น่ารอดซึ่งเขาก็ตกใจ มากกว่าป้า แกรอดมาจากเวยจานที่ไล่ฆ่าทุกคนมาได้ยังไงก็ไม่รู้ แต่ถึงอย่างไรก็ตามแน่นอนเลยว่า เขาก็โทรหาท่านนอร์แมนทันที ซึ่ง ท่านก็จะรีบ มารับพาไปเกาหลี เครื่องบินของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ที่ชื่อ Air Force One แล่นเข้ามาจอดเทียบท่า ก่อนที่เจ้าหน้าที่นั้น เอารถบันไดมาเทียบท่าก่อนที่ประตูจะเปิด แล้วจากนั้นท่านก็จะลงมา ไม่เป็นไรนะ ป้าของแกก็เหมือนกับป้าของฉันนั่นแหละ ท่านนอร์แมนบอกกับลุงจุนโฮ คุณวลาดิเมียร์เขาก็ไปที่โรงพยาบาล เพื่อจะมายืนยันตัวตน แล้วจะบอก แล้วบอกให้ผมมาด้วย ก่อนที่ทุกคนจะขนสัมภาระ ขึ้นเครื่องจริงสิ ลูกผมต้องไปโรงเรียนอยู่ ใครจะดูแลล่ะ เจ้าหน้าที่โรเจอร์บอก ไปเถอะ เดี๋ยวดูแลทางนี้ให้เอง ไม่ต้องห่วง พี่วีพูดก่อนที่จะลงจากเครื่องบินและไปที่รถ และแน่นอนว่าทุกคนต้องไปหมด ไม่เว้นแม้แต่แฟนของพี่วี แต่พี่เขาไม่ได้ไปด้วย เอาละ รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีด้วยล่ะ ลุงจุนโฮบอก ไม่ต้องห่วงหรอกครับ เดินทางไปพบญาตินะครับ เครื่องบินก็ได้บินขึ้นทะยานท้องฟ้าออกไป โดยที่พี่วีมองก่อนที่มันจะลับฟ้าไปเข้าไปในกลีบเมฆ กลับมายังที่บ้าน เจ้าหน้าที่วีจีอาบน้ำเสร็จ และเขาก็มาหาอะไรทานในตู้เย็นก่อนที่จะมีเสียงเด็กหัวเราะขึ้นมา นั่นน่ะ เพื่อนพ่อของโคลอี้ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย เขาเป็นเจ้าหน้าที่อารักขาประธานาธิบดีซะด้วย เด็กๆหลายสัญชาติทั้ง5คนได้ขำออกมา โคลอี้ลูกของเจ้าหน้าที่โรเจอร์ ออกไปเอาพิซซ่า จากรถที่มาส่ง และเข้ามาเห็นพี่วีหลบข้างตู้ อะไรกันเนี่ย นี่มันวันพฤหัสไม่ใช่นี่ เดี๋ยวนะ มันวันพฤหัสไม่ใช่วันศุกร์ไม่ใช่เหรอ มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย คุณอาคะ พอดีว่าพ่อกับแม่ของมาเรียเขาต้องบินไปที่แวนคูเวอร์ กว่าจะกลับก็วันจันทร์โน้น พวกเราเลยแวะมาที่นี่กัน โคลอี้บอกกับพี่วี บอกทุกคนกลับไปก่อน พี่วีพูดก่อนที่จะ หลบเมื่อเด็กๆขำ พูดนะมันง่ายนะ คุณอา แล้วพ่อกับแม่ของพวกเขาไม่อยู่กันนะสิ อย่าบอกนะว่า ใช่แล้ว 3 วันเนี่ย คุณจะต้องเป็นพี่เลี้ยงเพื่อนๆของหนูด้วย เอาแล้วไง เด็กสาวพยักหน้าให้ หลังจากที่คุยสนทนากันจบแนะนำตัว ก็มีการแนะนำตัวเกิดขึ้น คนนี้ออเดร คนนี้เบนนี่ คนนี้มอลลี่ คนนี้คิม คนนี้มาเรีย จากนั้นก็ เอาล่ะฟังนะ พวกเธอน่ะ ฟังให้ดี 3 วันหลังจากเนี้ย จะต้องทำหน้าที่ให้เป็นพี่เลี้ยง ให้กับพวกเธอให้ได้ดีที่สุด เท่าที่จะดีได้ ถ้าพวกเธอทำตัวดีๆ ฉันก็จะไม่เข้มงวดกับพวกเธอ คงไม่ปฏิเสธนะ ค่ะ เข้าใจค่ะ คุณอาวีจี เด็กหญิงที่ชื่อคิมก็ได้พูดออกมา หลังจากที่ หาที่นอนดีๆให้เด็กๆได้แบบหลับพักผ่อนตามอัธยาศัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงบ้างพี่ชาย ขอโทษนะ ที่ไม่ได้บอกเรื่อง พี่เลี้ยงเด็กให้ฟังอ่ะ เจ้าหน้าที่โรเจอร์บอกกับพี่บี อ้าวแล้วทางโน้นน่ะเป็นยังไงบ้าง พอดีว่าลุงจุนโฮเขาร้องลั่นโรงพยาบาล พี่ คือเขาแบบดีใจมากได้เจอญาติที่เขายังไม่ตายอ่ะ ทางนั้นก็ดีใจแบบ มากๆเลยอ่ะ คือแบบยังมีชีวิตอยู่ด้วยซ้ำอ่ะ แล้วตอนนี้ก็พูดคุยกันอยู่เห็นว่าญาติคนนี้ของเขาเนี่ยหนีการไล่ล่าของคุณเวยจามาไปอยู่ที่เกาะเชจูเป็นเวลานานกว่า 10-20 ปีเห็นจะได้อ่ะ แล้ว ถามหน่อยพี่ เราควรจะทำยังไงบ้าง ทำอะไรเหรอพี่ เช้าวันต่อมา พี่วีคะตื่นค่ะจะ7 โมงแล้ว เราเด็กๆปลุกพี่วี ที่นอนอยู่บนโซฟาอะไรกันเล่าเกิดอะไรขึ้น แน่นอนว่าพี่วีเป็นพวกหลงวันหลงคืน แน่นอนว่ามีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเพื่อที่จะไปเรียน และแน่นอนว่ารถที่พ่อแม่ของเด็กๆ แต่ละคน ทิ้งไว้ให้ใช้งาน ไม่รู้ว่ากุญแจรถอยู่ตรงไหน คือถ้าถามว่ารถพร้อมแค่ไหน อยากดูรถเหรอ ใช่แล้ว จนต้อง คือแบบ ตอนนั้นคือ VG ก็แบบ ไม่ลังเลที่จะหยิบกุญแจรถมินิแวนโง่ๆคันหนึ่งออกมา แต่มันก็นั่งสบายเหมือนกัน นั่งสบายไม่แพ้กับพวกรถแบบว่าแพงๆซะอีก พอเดี๋ยวมันจะยาว เรามีเวลาแค่10 นาทีเองนะเนี่ย เราสายแย่แน่เลย คือลูกสาวของเจ้าหน้าที่โรเจอร์บอก เอาเถอะ เอาเถอะ มันแน่นอนอยู่แล้ว คอยดูแล้วกัน จะขับแบบเหมือนพวกตอนที่ฉันไปคุ้มกัน ประธานาธิบดีสหรัฐแบบ Act Once เลย กะแล้วเชียวพี่วีพูดก่อนที่เขาจะสตาร์ทรถและเข้าเกียร์มินิแวนถอยหลังอย่างรวดเร็ว ถามหน่อยค่ะนะ ไม่สิ ถามหน่อยนะ เธอขับรถ แบบไหนได้บ้าง คิมถามลูกสาวของโรเจอร์ ไม่รู้สิได้หมด เห็นขับได้ตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบเลยล่ะ รถถังแม้แต่ยานอวกาศของ นิกอาร์มสตรองเนี่ยยังเคยขี่มาแล้วด้วย <laughs> เห็นว่าจะยืมท่านนอร์แมนมาลองขับอยู่นะ ไม่ต้องพูดเยอะคาดเข็มขัดให้ดีเตรียมตัวระทึกขวัญไว้ได้เลย รถแวนที่ชื่อฮุนได Inter Rush ถ้าเรียกผิดต้องขออภัยนะเพราะไม่เคยเล่นรถรุ่นนี้มาก่อน นั่นแหละรถมินิแวนคันดังกล่าวก็ได้ ล้อฟรีออกไปพร้อมกับเสียงกรี๊ดลั่นสำหรับเด็กๆที่อยู่บนรถณที่โรงเรียน บรรดานักเรียนทั้งหลายแหล่ ชายและหญิงนับร้อยนับสิบเลยนะ เดินทางเข้ามาที่ยังโรงเรียน แต่ละห้องนั้นก่อนที่ทุกคนจะหันมามองดูรถแวน วิ่งมาอย่างรวดเร็ว ซึ่ง ในโรงเรียนไม่สามารถใช้ความเร็วได้ แต่ไอ้เจ้ารถตู้ ฮุนไดนั่นมันปัดตูดเรียกว่าปัดตูดแล้วกันเนาะ โชว์บรรดาเด็กๆและอาจารย์ ทำอะไรอ่ะทำไมต้องขับแบบนี้ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าไอ้มินิแวนโง่ๆคันหนึ่งเนี่ยจะดริฟต์ได้ ก่อนที่จะจอดชิดขอบฟุตบาทแบบเรียบร้อยนะครับผม ถึงโรงเรียนแล้ว เรียบร้อยเป็นไงบ้างสนุกมากหรือเปล่าพี่วีถามเด็กๆมันนั่งรถไฟเหาะตีลังกาเลยค่ะ มอลลี่บอกกับพี่วีของเรานะครับ เอาล่ะเอาล่ะ ตั้งใจเรียนนะเดี๋ยวเย็นๆจะมารับพี่วีก็ลงมาจากรถเปิดประตูก่อนที่จะมองเด็กวิ่งเข้าไปในอาคารเรียน ได้ยินว่าเขาพาเด็กๆไปดริฟต์ปัดตูดมาด้วยนะครับผม ลุงจุนโฮ บอกกับวีจีผ่านทางโทรศัพท์ ผมตื่นสายแหละ แล้วก็หลงวันด้วยครับ แต่ก็พามาที่โรงเรียนทันอ้อลืมบอกไปพี่ รถของพ่อแม่เด็กๆพวกของพวกเขานะ จอดอยู่บ้าน ข้างบ้านผมซึ่งกุญแจมันอยู่ในแผงบังแดด เจ้าหน้าที่โรเจอร์บอก เดี๋ยวนะ พี่หมอเขาเรียกแล้วครับ เดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไป ติดต่ออะไรวะ พี่วีส่ายหัวออกมา เปลี่ยนแล้วเหรอคะ เสียดายอดเห็นการซิ่งรถเลย เด็กที่ชื่อมาเรียตอบในขณะที่ ขึ้นมา บนรถ กับทุกคนที่เลิกเรียนแล้วเอาละเอาละเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันในตัวเมืองอร่อยๆกันนะ ว่าแล้วพี่วีพูดก่อนที่จะขับ Land Rover Disco 4 ออกไปจากโรงเรียน กลับมายังที่บ้าน จริงเหรอเนี่ยแก๊งบอยแบนด์ลาสเวกัส มาแสดงที่ยูทาห์ออเดรถามกับกลุ่มเพื่อนๆ ก็ใช่อะดี ที่มาแสดงในห้างยูทาห์ไงเราจะไปกันดีไหม <coughs> คนที่ชื่อคิมบอก พวกเขาคุยอะไรกัน วีจีถามลูกสาวของโรเจอร์ คือพรุ่งนี้ วงบอยแบนด์ของชื่อซันนี่เค ที่พวกเราชอบจะมาแสดงกันในเมืองซอลเลซิตี้ที่เป็นเมืองเล็กๆแถวเนี้ย ก่อนที่ลูกของเจ้าหน้าที่โรเจอร์จะเอารูป ในวงมาให้ดู เริ่มจากซ้ายเลยมีอาร์เธอร์เป็นหัวหน้าวงแดเนียลโยชิมุระวิลเลียมเออร์เคอร์ติส ปาร์คชินจาและคนสุดท้ายคือเคลรินคอร์เนอร์ <coughs> อย่างนั้นมันจะมี Love It You แล้วก็ Crown Prince Never My Rain Number 78 แล้วก็ล่าสุดเพิ่งปล่อยเพลง Promise Love ซึ่ง คนดูไม่ถึง 5 นาทียอดวิวทะลุเข้าไปถึง 22 ล้านวิวแล้วนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ฟังครับ ล่าสุด คนที่ชื่อแดเนียลเพิ่งปล่อยอัลบั้มเดี่ยวคือ Car Driving ลูกของโรเจอร์บอกกับพี่วี พวกหนูก็เป็นแฟนคลับเลยนะคะ คือแบบพาพวกเราไปหน่อยได้ไหม มาเรียบอกกับพี่วีกลุ่มเด็กๆก็มารอบๆพี่วีจี ทำหน้าตาอ้อนวอนเป็นประกายแบบ ก็ได้ก็ได้เซาซีจัง เดี๋ยวเราจะไปดูพวกเขากัน เด็กๆดีใจกันลั่นบ้านเลย บางคนเอาป้ายไฟมาโชว์แบบคล้ายๆแฟนคลับดาราเกาหลีพวกแบ็คพิง BTS วงบังชินกิอะไรแบบไปเวลา 2:34 น.ข่าวร้ายได้มาเยือน เมื่อญาติของลุงจินโฮ ของเขาคนนี้ เสียชีวิต จากโรครุมเร้ามานานหลายปีดีดับและแน่นอนว่าต้องอยู่จัดงานศพ ฝากบอกลุงด้วยนะว่าเสียใจมากเลยครับ น่าจะยาวสิไม่รู้กี่วัน ท่านนอร์แมนบอกกับวีจี จัดการเรื่องทางนั้น ให้ด้วยนะครับ ไม่ได้ห่วงหรอกครับ ผมกับเด็กๆอยู่ได้ ได้ยินว่าจะพาเด็กๆไปดูวงบอยแบนด์เหรอครับระวังหน่อยนะพี่เด็กคนที่ชื่อมาเรียชอบปลีกตัวออกจากกลุ่มบ่อยๆ เล่นเอาหาแทบวุ่นเลยเหมือนจับปูใส่กระ เอาหน้าเอาหน้า ยังไงมันก็เหมือนจับปูใส่กระด้งแหละรับรองว่าพี่รับประสาทรับประทาน 100% เอาหน้าเอาหน้าเรื่องนุ่นๆวันต่อมาบนฟรีเวย์เข้าเมือง เด็กที่อยู่ในชุดสีส้ม ซึ่งเป็นสีของวงบอยแบนด์Love It You ลั่นรถ สนุกกันใหญ่เลย แต่ดูเหมือนว่าเรื่องราวจะยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันต่อในช่วงหน้านะครับพักกันสักครู่เดียวนะครับผม